มายากลไพ่จากเทนโย จากญี่ปุ่นนะครับ รูปแบบวิธีการเล่นมีไพ่อยู่หนึ่งสำรับครับ นะฮะ นี่ ให้คนดูเลือกหนึ่งใบครับใบไหนก็ได้ สมมุติเลือกใบนี้ สมมุตินะสมมุตินะ หยิบไปได้เลยนะครับให้คนดูหยิบไปกับมือเองเลยนะ ให้ดูนะครับอันนี้ได้เบอร์อะไร แจ็คโพดำแต่ไม่ต้องเซ็นเซ็นแล้วไพ่มันจะเสียให้คนดูใส่กลับเข้ามาเลยครับเนี่ยฮะ สมมติเขาใส่กลับเข้ามาตรงนี้ นี่ นะครับ เท่ากับว่าไพ่ผู้ชมเลือกมันอยู่ในนี้อ่ะแฟร์เคลียร์ ไม่มีการเบรกไม่มีการอะไรนะให้คนดูเซ็นได้ด้วยนะ นี่ให้ดูนะครับไพ่ทุกใบมันจะคว่ำหมด ผมแบ่งไพ่ออกมาเป็น สองกอง ใช่ไหม กองหนึ่งหงาย กองหนึ่งคว่ำ กองนี้คว่ำ ไม่เหมือนกันนะ กองหนึ่งหงายกองหนึ่งคว่ำ วิธีเล่นทำแบบนี้ครับ เอาไพ่มา ไม่ต้องใบเว้นใบก็ได้นะกี่ใบก็ได้ เนี่ยโปะมันเข้าไป คว่ำคว่ำหงายหงายคว่ำคว่ำหงายหงาย อ่ะ คว่ำคว่ำหงายหงาย โปะกันไปครับจนกว่ามันจะหมดกองนะฮะ อ่ะ โปะมันเข้าไป ตอนนี้ไพ่เป็นไงบ้างครับ ก็จะมีคว่ำ มีหงายปนกันไปถูกไหมครับ จากนั้นนะครับผมจะให้ผู้ชมนะครับ เอามือปิดไว้โดยที่ผมไม่ยุ่งเลยนะ ไม่แตะต้องไพ่เลย คนดูมือปิดไว้ นักมายากลแค่ทำแบบนี้ครับดีดนิ้วหนึ่งที เรียบร้อยพอมือออกปุ๊บทุกอย่างเสร็จหมดแล้วเกิดอะไรขึ้น ไพ่ทุกใบจะคว่ำหมดยกเว้นใบที่ผู้ชมเลือก จะหงายอยู่แค่ใบเดียว นี่ทุกใบจะคว่ำหมดเลย กลนี้ไม่มี skill นะครับ เล่นง่ายๆไม่มี skill ใบที่ผู้ชมเลือกจะหงายอยู่แค่ใบเดียวแล้วใบนี้นะครับ ถ้าเซ็นเซ็นได้ด้วยนะเซ็นได้ด้วยนะแต่ไพ่มันจะเสียไงไพ่มันจะเป็นรอยลายเซ็นไงมันลบไม่ได้ไง นะฮะ มีลายเซ็นด้วย คือใบที่ผู้ชมเลือกเนี่ย จะหงายอยู่แค่ใบเดียวเท่านั้น นะ ชุดนี้เป็นกลของเทนโย ตัวเนี้ยของเทนโยแพ็กเกจจะมาเป็นประมาณนี้ ด้วยราคามันไม่แพงมากคนที่ชอบกลไพ่อะน่าจะซื้อกันเยอะ